หน้ามูแล้วหน้ามูแล้ว หล่อไหมครับ อ่า
กันทีใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
ไม่ใช่พอจะเป็นพอกันที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
กันเองครับ
พลอยเองค่ะ
อื มวันนี้ภารกิจง่าย
จีนี่ นี่ก็คือดอกอัญชันนะคะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปคราวที่แล้วก็จะรู้ว่าเราอะโกนผมไปแล้วเราก็ทาอัญชันให้ลูก
ๆอืม อืม
วันนี้เราก็เลยมาแก้ตัว อ่ะ
คราวที่แล้วควรแก้แหละเพราะเละเทะมาก
เละเทะว่า
จะทำให้เขาผมดกดำขึ้นหรือว่าเส้นขนก็จะมีสีเข้มขึ้นนะ
อ่า
ตามสิ่งที่เราคิดกันไว้อ่ะ
วิธีการง่ายๆก็คือเอาดอกอัญชันมานะคะ แล้วก็แปะไว้ที่คิ้วไม่ใช่
ใช่ อะไรอ่ะ
<laughs> เราได้ดอกอัญชันมาแล้วนี่คือเราทำการล้างเรียบร้อยซึ่งพลอยใช้น้ำยาล้างผักแบบอย่างดีนะคะเสร็จปุ๊บเราก็นี่เขาจะมีตัวก้านตรงนี้ของเขาก็คือดึงออก
อืม
โอ้โห ออกอย่างนี้นี่นะคะ ก็จะเหลือแค่ตัวดอกของเขานะคะ
อ่า
เด็ดเอาก้านออกแล้วก็ เอาแค่ดอกเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเอาตัวดอกที่เราเด็ดมาเนี่ยเอาไปใส่น้ำต้มสุกแบบอุ่นๆนะคะ ให้มันแบบว่ามีความอุ่นๆนิดนึงน้ำสีจะได้ออกมาดี แล้วก็บีบบีบบี้บี้ขยี้ขยี้ก็จะมีสีออกมาจ้ะ
แล้วก็จะวันนี้ทาคิ้วเขาใช่ไหม
ใช่จะเขียนคิ้ว
เพราะว่ามีคนเคยบูลลี่ลูกผมไหม
ใครบูลลี่
ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ใครบูลลี่ลูกฉันพี่ซันนี่เหรอเดี๋ยวมาดูนะ
อืม บอกว่า เด็กอะไรไม่มีคิ้ว
ว้ายน่าเกลียดเดี๋ยวมาดูวันนี้นะคะ พร้อมจะมีคิ้วทันทีเลยแม่จะเขียนให้ปาดแบบปืดอย่างสวยงาม
อืม ไปไปดูลูกเราดีกว่า
ไป ค่ะ หมักอัญชันดูดูมือดูมือท่านผู้จัดการคุณ
อือหือ
เขาซี่เล็บ คิ้วแบบเป็นชินจังอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมาแก้ตัวค่ะ
วันนี้มาแก้ตัวทาอัญชันให้ลูก
เออ หาอัญชันให้ลูกนี่ฉันเปิดใหม่เลยนะจ๊ะ
ยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัวหลับปุ๋ยหลับปุ๋ย เอาแล้วนะ
เอาเลย
นี่ก็ไม่เคยเขียนคิ้วให้คนอื่นนะเขียนคิ้วตัวเองยังไม่ค่อยเท่ากันเลย
ปฏิบัติการ ทาคิ้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดูกระดาษทิชชู่เลยได้กูบ่อย เช็ดเช็ดเช็ด เขา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ต้องบอกก่อนว่าเขามันเย็นคิ้วแหละ
เย็นคิ้ว
เขาเลยสะดุ้งอ่ะโอเคโอเคไม่ไม่เขียนเขียนแบบไม่ให้ สะดุ้งสะดุ้งตกใจตกใจอย่างเงี้ยนะเย็นเย็นคิ้ว โอ้ยนาง นางเก่ง โอ้
เติมหน่อยเติมหน่อย
ยนางเก่ง โอ้ยเอ็นดู นี่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่ามันเป็นความเชื่อนะ หลายๆคนก็แบบเออเชื่อว่าทาแล้วคิ้วจะดกดำ บางคนก็บอกจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเป็นกรรมพันธุ์นะคะทุกคน แต่ว่าเราก็อ่ะไม่มีอะไรจะเสียก็ทาไว้ก่อนเป็นความเชื่อสมัยโบราณ แต่ลูกจะแบบเออคิ้วดกดำหล่อๆซึ่งจริงๆก็หล่ออยู่แล้ว
โอ้ ลูกพ่อได้หนึ่งคิ้วแล้วลูก
<laughs> ซึ่งเราก็จะหมักเอาไว้ก่อนเนาะเราก็ค่อยเดี๋ยวรออาบน้ำค่อยเอาลบออกทีเดียว บางคนเขาก็ทิ้งไว้เป็นวันนะ แล้วแต่ โอ้ยแล้วข้างนี้เราเขียนไม่ถนัดอ่ะ โอ้ยนางดีดนางดีด
ไม่ชอบไม่ชอบ นิสัยไม่ดีเราแกล้งลูก
ไม่ได้แกล้งค่ะผมหนูจะได้หล่อๆในลูก ตอนโตมาหนูก็มาดูนะว่าแม่ทำให้หนูหล่อนะ <laughs> ซึ่งผมอาจจะหล่อของผมอยู่แล้วก็ได้ อ่าหน้ามูแล้วหน้ามูแล้ว เย็นคิ้ว อ่าโอเค อ๋ออุ๊ยโอเคโอเคโอเคได้อยู่พอแล้ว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 หล่อแล้วหล่อแล้ว โอ้ยฮือฮืออ๋อไม่ชอบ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  อ๋อตลกเหรอไม่ชอบตลก ไม่ชอบตลกไม่ชอบตลกโอเคโอเคโอเคหล่อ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 คนเก่งคนเก่งหล่อหล่อคนเก่งหล่อหล่อเดี๋ยวมันมีป้อนนมเออให้นมกินเลยโอ้ยหล่อไหมครับ อ่า
มันต้องเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะข้างเนี้ยเออ
นี่เหรอ
เออ
ตรงไหนฉันก็นี้
นั่นแหละ
อืม
เออ
อืม อ่า เดี๋ยวมาดูว่าการทาไปเนี่ย ได้ผลจริงหรือเปล่า
คุณบูลลี่ลูกบอกว่าไม่มีคิ้ว
อ๋อก็เด็กอยู่ยังไม่ขึ้นหรอกใครจะขึ้นบ้างเออ
เอาก็มึงบูลลี่ทำไมล่ะลุง
ไม่ได้บุรี
นี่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  หล่อหล่อรับแสงลูกหล่อหล่อรับแสงนี่ โชว์ลุงซันนี่เขาลูก
กันทีใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ไม่ชื่อพอจะเป็นพอกันที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือไม่เป็นชื่อกันนะเป็นพร้อมกันนะ
พร้อมที่จริงชื่อบวกพร้อมบวก
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขยับแล้ว
ไป bye bye ลุงลูกแวะมาให้ลุงดูลูก bye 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 แค่นี้แค่นี้ให้ดูหลาน bye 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 พี่ ลุงมันบูลลี่ฮะว่าหลานไม่มีคิ้วเราก็ต้องแก้ต่าง ให้ดูหลานตะ แม่งก็หาว่าเป็นชินจัง